ยกกดยกกดยกกด ใช่พี่ถูกแล้ว
ด้วย
ใช่
ด้วย
อันนี้เราเราทำแค่สองรอบพี่แค่หนึ่งสองสามพี่เก้า
สองหนึ่งสอง
เดินเข้าหากล้องไปเลยโห ลองกับเพลงใช่ไหมฮะ
เท่พี่เท่มั่นใจพี่
เพลง
ชัวร์
สบายสบายพี่
ยากไหมพี่เต็มเต็มสิบระดับยากพี่ว่ายากไหมวันนี้
สนุก
สนุกวันเล่นไม่ได้ส่งว่ายากไหม <laughs> เฟี้ยว
เดี๋ยวถ้ากะถ่ายคลิปแล้วส่งไปในกลุ่มให้ทีเนาะเผื่อซ้อมแล้วก็เดี๋ยวส่งส่งเพลงไปให้เผื่อฟังแล้วซ้อมอะไรกันเองได้ครับ โอเคครับประมาณนี้ สำหรับท่าเต้นเรียบร้อยแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะทุกคนเจอกันนะ
ขอบคุณครับพี่แจ็ค thank you พี่
ขอบคุณนะครับทีมงาน
ครับ
เดี๋ยวพี่แจ็คก็เจออีกทียี่สิบห้าเลยนะ
ชัวร์
ใช่
อาจจะส่งคลิปไปให้นะพี่